ขยี้อนิเมะขอเสนอ มหายุทธหยุดพิภพ ภาคที่แปดทวีปเหยาตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง ความมืดนั้นปรากฏออกมา ความคิดด้านเวลานั้นเลือนลอยหายไปในบ่อมังกรแปรสภาพ ณ จุดหนึ่งภายในความมืดนี้ ร่างที่ปกคลุมไปด้วยน้ำสีดำนั้นเหนียวหนืดขึ้นเป็นชั้นๆ เหมือนกับโคลนที่พันธนาการรอบร่างกายเอาไว้ จนไม่สามารถมองเห็นร่างเงาของมนุษย์ พลังงานสีดำไม่มีสิ้นสุด ยังคงถูกเทลงมา แต่ร่างที่อยู่กับไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ กระบวนการแช่ตัวนั้นดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง จนไม่อาจนับเวลาได้ กระทั่งตะกอนเหนียวหนืดนั้น เกิดการสั่นไหว มองเห็นดวงตาสีดำคู่หนึ่ง อ่า ตัวดินตรงกับลืมตา เขาอยู่ในบ่อมังกรแปรสภาพมากว่าครึ่งเดือน น่าเสียดายที่กระดูกมังกรที่ถูกสร้างขึ้นใหม่นั้น กลับอยู่แค่ระดับสูงเท่านั้น แม้เขาจะซึมซับพลังในบ่อมากขนาดไหนก็ตาม แต่ยังไม่สามารถเข้าไปถึงกระดูกมังกรระดับโบราณได้ ไม่สงสัยแล้วว่าทำไมกระดูกมังกรระดับโบราณ ถึงหาได้ยากยิ่งในเผ่ามังกร ตัวดินตรงกับหัวเราะขึ้นมา เขาเข้าใจแล้วว่ายากที่จะสร้างกระดูกมังกรระดับโบราณขึ้นมา ไม่แปลกที่มีเพียงผู้อาวุโสชิงจือที่ได้ครอบครอง ข้าว่ากระดูกมังกรระดับโบราณไม่ใช่สิ่งที่จะได้รับเพียงแค่ดูดซับพลังงานภายในบ่อนี้ เหยียนแสดงความคิดเห็นออกมา เขาให้ความสนใจกับการพัฒนาของหลินตงในช่วงเวลานี้ โดยการพึ่งพาพลังกลืนกิน ตัวหลินตงก็สามารถสูบเอาพลังจากโดยรอบนั้นเข้ามาสู่ร่างกายได้ ทว่านอกจากกระดูกของเขากลายเป็นโลหะสีดำแล้ว ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นได้ เห็นชัดว่าเหตุผลไม่ใช่เพราะเขาดูดซับพลังไม่เพียงพอ แต่เป็นอย่างอื่น โอ้ เจ้าพบอะไรบางอย่างหรือ ตัวหลินตงเนี่ยถามขึ้นมา เหยียนเป็นปีศาจเฒ่าที่อยู่มานานมีความรู้มากมาย ตามคำเล่าลือของเผ่ามังกร บอกว่าจอมยุทธที่ประสบความสำเร็จในการได้รับกระดูกมังกรระดับโบราณ ไม่สามารถอธิบายได้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในขณะเริ่มรับกระดูกมังกร นอกจากนี้ที่จริงข้าก็ไม่ค่อยรู้เรื่องของกระดูกมังกรสักเท่าไหร่ เสียงของเหยียนนั้นอยู่ๆก็เบาไป เขาหยุดไปครู่หนึ่ง แต่นายท่านของข้าเคยมาที่บ่อมังกรแปรสภาพนี้ เมื่อย้อนคิดไป เขาพูดเอาไว้ว่าพลังแท้จริงไม่ใช่เพียงร่างกายที่แข็งแกร่งเท่านั้น ไม่ใช่ความแข็งแกร่งของร่างกายหรือ ตัวหลินตงเนี่ยรู้สึกงง คำพูดของปรมาจารย์ผู้สร้างนั้นลึกซึ้ง นอกจากการฝึกพลังกายแล้ว ยังมีการฝึกอีกทางหนึ่งคือพลังจิต หรือจะบอกว่าไม่ใช่เพียงแค่พลังกายแข็งแกร่งเท่านั้น แต่พลังจิตก็ต้องแข็งแกร่งด้วย ถึงจะได้รับกระดูกมังกรระดับโบราณ ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตัวหลินตงเองพยักหน้าเขาเงียบไปเมื่อความคิดบางอย่างปรากฏจิตของเขาก็เริ่มเคลื่อนออกมา ทว่าจู่ๆคลื่นสีดำในบ่อน้ำก็เริ่มกระเพื่อม ในจังหวะคลื่นจิตนั้นไหลออกมา พลังสีดำก็พุ่งเข้าไปเกาะติดความเจ็บปวดเริ่มปรากฏขึ้น การทำลายกระดูกที่เจ็บปวดนั้นเพิ่มขึ้นมาเมื่อเสียงทำลายดังขึ้นนี่ทำให้เส้นเลือดนั้นปรากฏ ตัวหลินตงกำหมัดเล็บจิกเข้าไปจากนั้นเขาถอนหายใจมีความโหดร้ายปรากฏในดวงตา ตัวหลินตงกัดฟันคลื่นจิตก็ลุกลามออกมาจากจุดนี้หว่านั้น น้ำเดือดรอบในเดือดพล่านเมื่อคลื่นจิตปรากฏ มันเกาะติดกับคลื่นจิตอย่างไร้ความปราณี อาการเจ็บปวดของจิตหลินตงเพิ่มขึ้น จนเส้นเลือดเนี่ยปูดโปนเมื่อความเจ็บปวดพุ่งพล่านไปทั่วความวิงเวียนก็ปรากฏความรู้สึกสยดสยองปรากฏ เขารู้ได้ว่าจิตใต้สำนึกของเขากำลังดำดิ่งความเจ็บปวดที่เกิดจากคลื่นจิตนี้รุนแรงกว่าเมื่อเทียบกับการทำลายกระดูก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมสมาชิกเผ่ามังกรที่เข้ามายังบ่อแห่งนี้พยายามปกป้องร่างกายเอาไว้อย่างเหนียวแน่นไม่กล้าปลดปล่อยคลื่นจิตออกมาเหยียนเหยียน จิตใต้สำนึกของหลินตงเบลอไป เขาใช้สติเส้นสุดท้ายร้องขึ้นมา ทว่าไม่มีเสียงของเหยียนดังราวกับเขากับเหยียนนั้นถูกตัดการเชื่อมต่อบ้าเอ้ยตัวหลินตงเริ่มสาปแช่งทว่าเมื่อจิตใต้สำนึกเริ่มเลือนลางเขารู้สึกว่าตนเองได้สูญเสียการควบคุมร่างกาย จะล้มเหลวแล้วหรือ ตัวหลินตงพูดกับตัวเองในที่สุดจิตใต้สำนึกของเขาก็จมดิ่งลงไปท่ามกลางความมืดตัวเขารู้สึกว่าจิตใต้สำนึกของตนเองนั้นดำดิ่งอย่างไม่สิ้นสุด ที่นี่ไม่มีคำว่าเวลาดังนั้นในสภาพที่เลือนลางตัวเขาไม่รู้ว่าตนเองจมลงไปในความมืดนี้นานแค่ไหน สิ่งเดียวที่ทำได้ ตอนนี้ก็คือพยายามรักษาสติเศษเสี้ยวสุดท้ายเอาไว้ขณะลอยอยู่ในความมืดแม้ว่าจิตใต้สำนึกที่หลงเหลือนั้นจะน้อยนิด คล้ายเรือลำน้อยที่เจอกับพายุแต่ตัวหลินตงตระหนักดีถ้าเขาสูญเสียจิตใต้สำนึกเส้นสุดท้ายเขาจะไม่สามารถฟื้นคืนสติกลับมาได้อีก ทว่าเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะป้องกันจิตใต้สำนึกเอาไว้ท่ามกลางความมืดนั้น แม้ตัวเขาจะยื่นหมัดออกไปแต่จิตใต้สำนึกของเขาก็เริ่มถูกกัดกร่อน อาจจะจบลงที่นี่แล้วจริงหรือเสียงที่แผ่วเบาดังจากจิตใต้สำนึกที่ลึกสุดของหลินตง ฟางเส้นสุดท้ายราวกับหิ่งห้อยแสงสุดท้ายกำลังจะหายไป แต่ก่อนจิตนั้นจะหายไปลางแสงก็ปรากฏนี่เป็นภาพเบาบางของหญิงสาวคนหนึ่ง นางมีผมยาวสีฟ้าดวงตาเต็มไปด้วยความเยือกเย็น กับมีรอยยิ้มที่มีความกังวล ไม่นานเสียงบางอย่างก็ดังขึ้น เจ้าสัญญากับข้าเจ้าจะไม่ตาย ใบหน้างดงามค่อยๆสูญเสียรูปลักษณ์ที่อ่อนเยาว์ ก่อนที่จะเผยความสะสวยที่ทำให้ทุกชีวิตต้องคุ้มข้าง นางคืออิงหุ่นห้วน เจ้าสัญญากับข้า เจ้าจะไม่ตาย ไม่ตาย เสียงร้องนั้นดังออกมาผ่านช่องว่างของกาลเวลา มิติระหว่างทั้งสองถูกเชื่อมโยงกัน และหลั่งไหลเข้าสู่จิตใต้สำนึกนั้น คล้ายกับก้อนหินขนาดใหญ่ถูกเกลี้ยงลงมา ควรหวน จิตใต้สำนึกที่กำลังจะหายไปกลับฟื้นคืนสติ ความมืดแตกออก ตัวลินตงกับเบิกตาขึ้น ทันใดนั้น เขากลับมาควบคุมร่างกายอีกครั้ง ขณะเขาเตรียมจะถอย ดวงตากวาดมองภาพที่เห็น นี่คือที่ไหนกัน ตัวลินตงพูดกับตัวเอง ความประหลาดใจปรากฏ ขณะมองสภาพแวดล้อมนั้น เขาอยู่ในห้องโถงใหญ่ มีร่างคนมากมายนั่งอยู่ แต่เลือดเนื้อของพวกเขาย่อยสลายไปจนหมด เหลือเพียงโครงกระดูกสีดำที่นั่งอยู่บนก้อนหิน แต่มีพลังยิ่งใหญ่เล็ดลอดออกมา ที่นี่เหมือนกับสุสานเลย ขณะรินตงอยู่ในสุสานลึกลับนั้น ภูเขาน้ำแข็งลูกหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปในสำนักเต๋าของดินแดนตงเฉียนก็ปรากฏร่างของคนผู้หนึ่ง หญิงสาวนางนั้นนั่งอยู่บนดอกบัวน้ำแข็งบนทะเลสาบ ดวงตาที่ปิดตลอดถูกเปิดออกมา สีหน้าน่ากลัวนั้นกระจายไปทั่ว มือหยกของนางแตะไปที่หน้าอก ความรู้สึกเจ็บปวดปรากฏ แม้นางจะไม่รู้ว่าเมื่อคู่เกิดอะไรขึ้น แต่อย่างหนึ่งชัดเจนคือ นางเห็นภาพคนที่คุ้นเคย ยิ่งกว่านั้นเขากำลังเผชิญกับความเป็นและความตาย เจ้าสัญญากับข้า เจ้าจะไม่ตาย สองมือนั้นค่อยๆกำแน่นขึ้น ทันใดนั้นก็ปรากฏเสียงท้าลม ไม่นานร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้น อิงเสี่ยวเสี่ยวมองไปยังน้องสาวนั้น พร้อมกับพูดว่า หวนหวนเกิดอะไรขึ้น พี่ใหญ่ ข้าเพิ่งเห็นเขา หวนหวนนั้นมองเสี่ยวเสี่ยวพร้อมกับดวงตาน้ำแข็ง เสี่ยวเสี่ยวอึ้งและถามว่าเขากลับมาแล้วหรือ ข้าเห็นเขาที่นี่ นางชี้ไปที่หัวใจ อิงเสี่ยวเสี่ยวกับยิ้ม นางคิดว่าน้องสาวคงคิดมาก จึงปลอบใจอีกฝ่าย ไม่นานก็ถอนหายใจ นางบอกว่าข้าเพิ่งได้ข่าวบางอย่างเมื่อเร็วๆนี้ ดูเหมือนจะมีการเคลื่อนไหวผิดปกติในสำนักหยวนเหมิง พออิงห้วนห้วนได้ยินแบบนั้น อิงเซียวเซียวรู้สึกว่าอากาศรอบด้านนั้นเย็นตัวลง เมื่อชื่อสำนักหยวนเหมิงหลุดออกมา ท่านพ่อบอกว่าพวกมันวางแผนจะก่อสงครามเร็วๆนี้ ก่อสงครามหรือ ใบหน้าของอิงห้วนห้วนไม่ได้แสดงอารมณ์ แต่รอยยิ้มของนางนั้นกลับมีความเย็นละเยือก ให้พวกมันเริ่มเลย อิงห้วนห้วนพูดขึ้น จากแววตานั้น ชัดเจนบ่งบอกว่านางได้ตัดสินใจแล้ว จากนั้นค่อยๆลุกขึ้นมา พี่ ข้าจะไม่อยู่สำนักสักระยะหนึ่ง อิงเซียวเซียวเนี่ยถามว่าทำไมล่ะ อิงห้วนห้วนเองก็หยุดฝีเท้า ของความเยือกเย็นปรากฏออกมา จากนั้นนางก็หายไป ข้าจะเอาสิ่งที่เป็นของข้ากลับมา เสียงนางสะท้อนออกมาขณะร่างนางหายไปแล้ว ความเงียบกระจายในห้องโถงโบราณบริเวณกว้างใหญ่นั้นปกคลุมไปด้วยฝุ่นที่สะสมมาหลายปี ตัวหลินตงอึ้งเขายืนมองกระดูกสีดำจำนวนมากเขาพูดไม่ออกในที่สุดก็ได้แต่คิดว่าสถานที่ลึกลับนี้อยู่ในบ่อมังกรแปรสภาพได้ยังไง ดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นกุญแจสำคัญในการได้รับกระดูกมังกรระดับโบราณ ตัวหลินตงเองพยักหน้าสุสานแห่งนี้ถูกซ่อนไว้ในบ่อมังกรแปรสภาพต้องใช้คลื่นจิตในการค้นหา เห็นได้ชัดว่าเป็นเรื่องโง่และอันตรายมากแค่ไหนที่จะปล่อยคลื่นจิตออกมา ในสถานที่ที่น่ากลัวแบบนี้ในความเป็นจริงคนที่มีพลังจิตแข็งแกร่งแบบเขายังเกือบจมสู่ความตาย มีเพียงจอมยุทธที่กล้าหาญและมีพลังพอสกัดกั้นต่อการกัดเซาะจากความมืด ถึงจะมาถึงสถานที่ลึกลับนี้ได้ และได้รับโอกาสในการจะได้กระดูกมังกรระดับโบราณไป ก่อนหน้านี้ข้ารู้สึกใช่อิงหุ่นหวนคนรักตัวน้อยของเจ้าช่วยเจ้าเอาไว้ นางทำได้ยังไงหลินตงเนี่ยใบ้กิน อิงหุ่นหวนทำอย่างไรถึงตรวจพบที่อยู่ของเขาจากดินแดนตงเฉียนมาที่นี่ไกลมากนอกจากนี้นางยังยื่นมือเข้ามาช่วยได้อีก เป็นธรรมดาของนางที่จะรับรู้ก็หัวใจของนางอยู่ที่นี่คำพูดของเหยียนเนี่ยมีความลึกซึ้งแต่ว่าข้าขอเตือนเจ้าไว้ว่าในเมื่อนางสามารถทำแบบนี้ได้ดูเหมือนว่าโอกาสที่วิญญาณกลับชาติมาเกิดของนางจะตื่นขึ้นและเริ่มประสานเข้ากับร่างใหม่แล้วมิฉะนั้นนางคงไม่มีความสามารถแบบนี้ ทันใดนั้นตัวหลินตงกำหมัด ตอนที่เขาดิ่งในความมืดนั้นเขามองเห็นหญิงสาวผมสีฟ้า นั่นเหมือนภาพที่เขาได้เห็นอิงห้วนๆที่เชื่อมต่อกับวิญญาณกับชาติมาเกิด ไม่มีความล่าเริงเหมือนแต่ก่อนมีเพียงความไม่คุ้นเคยราวกับภูเขาน้ำแข็ง ข้าควรแก้ไขสถานการณ์ตรงไหนก่อนดี เขาค่อยๆระงับเนี่ยอารมณ์นั้นไว้จากนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นมองไปยังสุสานที่อยู่เบื้องหน้า ความมุมานะปรากฏเขาต้องมีพลังเขาจะต้องได้รับกระดูกมังกรระดับโบราณเขาค่อยๆเดินออกไปท่ามกลางโถงที่เงียบนั้นโครงกระดูกสีดำนั่งอยู่มากมาย แต่ไม่มีร่องรอยของคลื่นพลังชีวิตทว่ายังสามารถรู้ถึงเส้นสายพลังที่น่าสะพรึงกลัวที่พุ่งออกมาแม้เวลาจะผ่านมาเนิ่นนานแต่กระดูกพวกนี้เป็นอะไรที่ประมาณค่าไม่ได้ กระดูกพวกนี้อยู่ในระดับสูงทั้งหมด ตัวเขารู้ทันทีว่ากระดูกเหล่านี้มีความคล้ายคลึงกับกระดูกในร่างกายของเขาเห็นชัดว่าเป็นกระดูกระดับสูงนั่นเองยิ่งกว่านั้นเมื่อตัวเขาเดินเข้าไปสีของกระดูกแถวหน้านั้นก็เข้มข้นมากขึ้น การค้นพบแบบนี้ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นขณะความตื่นเต้นนั้นปรากฏเขาค่อยๆก้าวออกไปทันใดนั้นเขาก็หยุดฝีเท้า ใบหน้าฉายความตกใจเมื่อมองภาพนั้น ที่ตรงนั้นมีแท่นทองสำริดขนาดใหญ่แปดแท่นและมีโครงกระดูกนั่งอยู่บนแท่นแต่ละแท่นโครงกระดูกทั้งแปดไม่ใช่สีดำแต่กลับเป็นสีทอง สีทองเข้ม พร้อมการเคลื่อนไหวของกระดูกทั้งแปด นี่เป็นแสงสีทองที่ไม่มีอะไรจะลบออกได้ แม้เวลาจะผ่านไปนาน ความกดดันที่พูดและอธิบายไม่ได้กระจายออกมาจากกระดูกเหล่านั้น แล้วห่อหุ้มทั่วสุสานเอาไว้ นี่คืออะไรกันตัวหลินตงเนี่ยมองกระดูกทั้งแปดนั้นความแข็งแกร่งของกระดูกมังกรเหล่านี้ เกินกว่ากระดูกมังกรระดับสูงไปแล้วเห็นชัดว่าโครงกระดูกมังกรทั้งแปดเป็นกระดูกมังกรระดับโบราณ นอกจากนี้ยังมีแท่นทองสำริดสี่แท่นถัดจากแท่นทั้งแปดทว่าบนแท่นทั้งสี่มีเพียงกระดูกสีเข้มนั่งอยู่ความแข็งแกร่งนั้นมีน้อยกว่ากระดูกมังกรทั้งแปดแต่ที่น่าแปลกใจคือกระดูกกลุ่มนี้สามารถนั่งอยู่ในตำแหน่งเดิมได้ พลังของกระดูกมังกรทั้งสี่นั้นถูกดูดซับโดยผู้อื่นไปแล้ว ตัวเหยียนพูดขึ้น ทำให้เขาสามารถพบเบาะแสบางอย่างได้ ตัวหลินตงอึ้งทันใดนั้นเขาพูดว่าหรือว่าการที่จะได้รับกระดูกมังกรระดับโบราณผู้ฝึกจะต้องดูดซับพลังที่อยู่ภายในกระดูกมังกรระดับโบราณเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกระดูกมังกรในร่างกายของเราใช่ไหม ก็ควรจะเป็นแบบนั้นยิ่งกว่านั้นแม้ว่าพลังงานภายในกระดูกเหล่านี้จะถูกดูดซับโครงกระดูกพวกนี้จะไม่สลายกลายเป็นฝุ่นแต่จะกลับมาซึมซับพลังงานจากบ่อมังกรแปรสภาพอย่างเงียบๆบางทีในอนาคตอาจกลับมาเป็นกระดูกมังกรระดับโบราณเหมือนเดิม อย่างนี้นี่เองตัวหลินตงเข้าใจ แบบนี้ก็หมายความว่ากระดูกมังกรระดับโบราณของที่นี่จะเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อคิดแบบนี้ยิ่งเมื่อพิจารณาจากโครงกระดูกทั้งสี่นั้นดูเหมือนว่าคงต้องใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะไปถึงระดับโบราณได้ที่จริงมีกระดูกมังกรระดับโบราณสิบสองโครงดูเหมือนว่าเผ่ามังกรจะสร้างจอมยุทธทรงพลังหลายคนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ถ้าพูดแบบง่ายๆจอมยุทธเผ่ามังกรส่วนใหญ่ที่มีกระดูกมังกรระดับโบราณจะก้าวเข้าสู่ระดับหลุนหุยกล่าวอีกในก็คือกระดูกมังกรระดับโบราณทั้งแปดก็คือจอมยุทธระดับหลุนหุยการรวมตัวแบบนี้ในเผ่าเดียวช่างน่ากลัวมาก เผ่ามังกรสืบเชื้อสายมาตั้งแต่โบราณกาลไม่มีอะไรน่าตกใจเกี่ยวกับรากฐานพลังพวกเขาที่มั่นคงแบบนี้ เหยียนเองเนี่ยไม่ได้ตกใจและพูดอีกว่าแม้เราจะพบกระดูกมังกรระดับโบราณแต่ไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะประสบความสำเร็จกระดูกมังกรระดับโบราณเหล่านี้ไม่เพียงแต่มีคลื่นพลังมหาศาลและยิ่งใหญ่กว่านั้นปณิธานของพวกเขาตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ก็ฝังลึกเข้าไปในแก่นกระดูกถ้าเจ้าประมาทนอกจากจะไม่ได้ดูดซับพลังที่นี่แล้ว แต่จิตสำนึกของเจ้าจะถูกทำลายล้างด้วยคลื่นพลังที่มีความมุ่งมั่นของพวกเขา ตัวหลินตงไม่แปลกใจที่จะได้ยินแบบนี้ ถ้าเป็นเรื่องง่ายจะได้รับกระดูกมังกรระดับโบราณคงไม่ถูกเรียกว่าของหายาก ในเมื่อข้าเข้ามาแล้วแม้ต้องชนกับอันตราย อย่างน้อยข้าก็ขอลองสักตั้ง ทันใดนั้นเขาก้าวขึ้นไปด้านหน้าหยุดเบื้องหน้าโครงกระดูกสีทองเขาจ้องมองกระดูกนั้นโครงกระดูกที่นั่งมีแสงสีทองไหลเวียนเนื้อกระดูกราวกับโลหะที่ไม่สามารถทำลายได้แต่ร่างนี้ไม่ได้ตั้งตัวตรงกับงอตัวดูเหมือนกำลังทำการสักการะอะไรบางอย่าง สักการะหรือ ตัวหลินตงเนี่ยมองไปที่กระดูกสีดำนับหมื่นนั้น โครงกระดูกเหล่านี้อยู่ในท่าเป็นมารยาทมากทว่าหากมองอย่างรอบคอบบอกได้เลยว่าท่าทางของทุกโครงกระดูกเหมือนกับโครงกระดูกสีทองทว่าแค่ทิศทางที่ว่าเขาสักการะคือแท่นที่ตั้งของโครงกระดูกสีทองทั้งแปดเท่านั้น แต่ทว่าทำไมโครงกระดูกสีทองถึงทำท่าเหมือนกัน ตัวหลินตงมองโครงกระดูกนั้นและค้นหาว่าแต่ละโครงทำท่าเหมือนกันหรือเปล่า การค้นหาทำให้เขาเนี่ยต้องตกใจ เขารีบถอยหันหลังกลับและมองไปยังทิศทางที่โครงกระดูกสีทองทั้งแปดพุ่งไป ตรงนั้นมีเสาขนาดใหญ่เสานั้นสร้างขึ้นมาจากวัตถุที่เป็นเอกลักษณ์ ไม่ใช่ทองหรือไม้มีหนำซ้ำ ยังมีภาพมังกรสลักไว้ เสาเหล่านี้เป็นสิ่งธรรมดาในห้องโถง และตัวเขานั้นได้เห็นมาตลอดแต่มีเพียงเสาต้นนี้ที่ทำให้หัวใจเขานั้นเต้นแรงขึ้นหลินตงดูมันยอดเสานั้น ตัวหลินตงเงยหน้าขึ้น ก่อนที่เขาจะมองด้านบนสุดตรงนั้นมองเห็นร่างเรือนรางปรากฏอยู่นั่นมัน ตัวหลินตงเนี่ยตกใจมากปลายเท้าเขาสะกิดทีหนึ่งพุ่งตัวไปที่ยอดเสานั้น ตัวเขารู้สึกว่าร่างหนักอึ้งขณะเขาขึ้นไป กระทั่งหัวเขาเนี่ยยังงอ ถ้าเขาไม่รีบทรงตัวให้มั่นคงดูเหมือนเขาต้องคุกเข่าลงกับพื้นแน่ นี่ยิ่งทำให้เขาเนี่ยรู้สึกตื่นเต้น แรงกดดันที่คุ้นเคยของเผ่ามังกรอยู่ตรงนี้แรงกดดันนี้น่าขนพองสยองก้าวเกินกว่าทุกคนที่เขาเคยพบแม้แต่ผู้อาวุโสชิงจือก็ตาม ตัวเขาพยายามที่จะเงยหน้าขึ้นไปจากนั้นเขาเห็นร่างคนผู้หนึ่งนั่งอยู่บนแท่นดอกบัวนั้น ร่างนี้ค่อนข้างผอม ความมันวาวของสีทองเข้มปรากฏออกมาและมีความแปลกประหลาด แรกที่เห็นโครงกระดูกนี้เหมือนหยกหายากมันเป็นผลึกใส ถ้าใครสังเกตให้ดีจะเห็นเส้นสายมากมาย โครงกระดูกหยกนี้ อธิบายได้ด้วยคำว่าสุดยอดและสมบูรณ์แบบ ตัวหลินตงเนี่ยเมื่อมองทว่าเขารีบดึงสติกลับมาโครงกระดูกนี้ของไข่ทำไมถึงมีแรงกดดันน่ากลัวแบบนี้ พายุเนี่ยเริ่มปรากฏในดวงตาเขา หยวนเฉียนเคยกล่าวว่ากระดูกมังกรแข็งแกร่งสุดในเผ่าน่าจะเป็นกระดูกมังกรระดับโบราณแต่กระดูกมังกรหยกตรงหน้าเหนือชั้นกว่ากระดูกมังกรระดับโบราณ ความตกใจเนี่ยปรากฏพร้อมกับความสนใจ จากนั้นเขาพบว่าโครงกระดูกนี้มีนิ้วมือหยกหกนิ้วด้วยกัน นี่มัน เสียงประหลาดใจเหยียนดังขึ้น เทพมังกรหลิวจื้อ เทพมังกรหลิวจื้อคือใคร ตัวดินตงเนี่ยอึ้ง รู้สึกว่าชื่อนี้อยู่เหนือความคาดหมาย เขาเป็นใครกัน คนที่เคยรวมโลกของสัตว์อสูรเป็นหนึ่งเดียว ตัวดินตงต้องตกใจหนักกว่าเดิม เมื่อได้ยินแบบนั้น โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้า บ๊ายบายไปแล้วครับ